สาม จิตวิทยาสายดำที่ทำให้คนคลั่งรักและเสพติดเราตลอดชีวิต ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งโลกครับ mission ของครูครับให้ทุกคู่สมหวังในความรัก ข้อแรกครับ Mirror and Shift คือเทคนิคการสะท้อนตัวตนแล้วตัดชั่วคราว หลักจิตวิทยาครับ คนเรามักจะหลงใหลคนที่เข้าใจตัวตนของเขาอย่างแท้จริง แบบลึกๆ และเมื่อคนคนนั้นหายไป สมองจะรู้สึกสูญเสียตัวเองไปด้วย ตัวอย่างในช่วงแรกให้พูดแบบที่เขาเป็น เช่น ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้เย็นชา คุณแค่ไม่อยากผิดหวังอีก ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาในจุดที่ไม่มีใครเข้าใจ จากนั้นจงถอยห่างแบบนุ่มนวล ไม่ใช่หายทีเดียว เช่น เงียบลงในชีวิตประจำวันของเขา ทำไมถึงได้ผล สมองเขาจะเชื่อมโยงคุณกับตัวตนที่แท้จริงของเขา และเมื่อคุณหายไป เขาจะรู้สึกว่าตัวตนของเขาถูกพรากจากไปด้วย และเขาจะพยายามดึงคุณกลับเข้ามาแบบที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เทคนิคข้อที่ สอง emotional roller coaster คือเทคนิคการขึ้นสุดลงสุดให้เขาติดใจ หลักจิตวิทยาครับ ความหวานปนเจ็บทำให้สมองหลั่งสารแห่งความตื่นเต้น คือสารโดปามีน และหลั่งสารแห่งความผูกพันคือออกซิโทซิน พร้อมกัน สอง สารเคมีนี้ถ้าคุณทำให้เขาหลั่งในสมองของเขาได้ คุณจะทำให้เขาเสพติดคุณครับ ตัวอย่างบางวันคุณให้ความอบอุ่นใจเขา เช่น กอดเขาแน่นๆ ฟังเขาทุกอย่าง อีกวันคุณก็เย็นชาจนเขางง เช่น ตอบสั้นไม่สนใจไม่อธิบายทำไมถึงได้ผลการที่เขาเดาอารมณ์คุณไม่ได้ทำให้สมองเขาเข้าสู่โหมด เสี่ยง ลุ้นและโหยหา แบบเดียวกับคนที่ติดการพนันหรือติดยา คือไม่รู้เมื่อไหร่จะได้รางวัลอีก จึงทำให้เขาติดคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้น เทคนิคข้อที่ สาม emotional imprinting ฝังความทรงจำให้คุณเป็นคนเดียวที่เขาลืมคุณไม่ได้ หลักจิตวิทยาข้อนี้ครับ สมองจะจดจำความรู้สึกเข้มข้นมากกว่าหน้าตา สมองจำเป็นอารมณ์ครับ และจะเชื่อมโยงคนที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นเสมอ ตัวอย่างสร้างช่วงเวลาพิเศษแบบที่ไม่มีใครทำให้เขามาก่อน เช่น คืนนี้ไม่ต้องพูดอะไรแค่จับมือกันเฉยๆได้ไหม ฉันอยากแค่รู้ว่าเธอยังอยู่ หรือพูดคำพูดที่กระแทกจิต เช่น ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่ด้วยกัน ขออย่างเดียว อย่ารักใครแบบที่เคยรักฉันทำไมถึงได้ผล เมื่อเขารู้สึกถึงความรู้สึกแบบนั้น สมองจะเรียกภาพของคุณขึ้นมาเสมอ สมองจำเป็นภาพนะความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันคือความทรงจำที่ฝังในอารมณ์ที่ยากจะเกินลบมันออกไป ดังนั้นครับการใช้จิตวิทยาคุณต้องใช้แบบระวังนะครับ จิตวิทยาสายดำนะครับมันแรงมาก เราไม่ได้ใช้เพื่อควบคุมใครนะแต่เราใช้เพื่อเข้าไปเอาคุณไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาเพราะเราคิดว่าเราเป็นคนดีที่สุด ถ้าเขาไม่เลือกเราเนี่ยเขาจะเจอคนที่แย่กว่าเราแน่นอน เพราะเราดีที่สุดแล้ว ดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำให้เขารักเราให้ได้ เพราะไม่งั้นเราจะทำบาปกับเขา เพราะเขาจะเจอคนที่แย่กว่าเรา ดังนั้นถ้าคุณเจอคนที่ใช่ คนที่ใช่ไม่ได้หาง่ายๆครับ ใช้จิตวิทยาสายดำดีที่สุดครับ มันลึกที่สุด คุณต้องเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขา ให้คุณเป็นทั้งความเข้าใจความสับสน และความทรงจำที่ไม่มีใครแทนคุณได้ครับ อันนี้ครูมีสอนเทคนิคลึกนะครับ อยู่ในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรักนะครับ เป็นจิตวิทยาสายดำวิชามารที่ทำให้คนคลั่งรักและเสพติดเราครับ เป็นชุดคำพูดชุดการทำมากกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง เทคนิคนะครับที่ทำให้คนที่ทำให้คนติดเราตลอดชีวิต ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับ แคปหน้าจอแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้ครูจะให้ราคาพิเศษนะครับ และครูก็มีคอร์สสอนฟรีนะให้คน คลั่งรักเรานะครับ เบื้องต้นอันนี้ใครสนใจนะครับก็สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์แล้วก็พิมพ์เลขสามเลขเดียวนะครับเพื่อรับลิงก์เข้ากลุ่มฟรีและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ